รอเรือ
อันนี้เป็น tricky
อะไรนะคะ
อันนี้เป็น tricky อันนี้เป็นsingle
Single แล้วมันอ่านว่าอะไร อันนี้มันไม่ใช่อักษรกลางเนาะรอเรือมันเป็น single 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 row single row ใช่ไหมเป็นต่ำเดี่ยว มันจะอ่านว่าอะไรคะ เหมือนกันเลยออกเสียงรอเรือ รอเรือเสียงยังไง
รอ
สระ
อรอรอ
รออ
รอ
เราะอย่างเช่น หัวเราะ เคยได้ยินไหมคะฮ่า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 หัวเราะเนี่ยคำว่าเราะโอ้
Laughing.
<laughs> อาวินเก่งมากเลยนะคะหายไปนานคุณครูบุ๋มกลัวอาวินลืมอาวินไม่ลืมนะเนี่ย